สิอบฮังผึ้งพี่น้องเพิ่งได้ผึ้งมาแม่ผึ้ง ผึ้งเดนมาร์กเนาะตรงนี้ ฮังผึ้ง อบเอาแต่โตดักแด้มันเนาะโตผึ้งน้อยนี่ เนี่ย ไป แซ่บ ไปแกงใส่ผักหวาน นะ เนี่ยเห็นบ่น้ำผึ้งมันย่อย นี่น้ำผึ้งพร้อม เดี๋ยวสิอบเด้อพี่น้องบัดนี้ แต่ว่าเบิ่ง เข้าไปในแอน ด่างมัน โอ้ยเดี๋ยวอบแป๊บหนึ่งอีก20 นาทีค่ะแล้วมาดูใหม่ ปิดไว้ ใส่ ระบบพัดลมเนาะนี่ แล้วก็200 องศา เดี๋ยวขี้ผึ้งก็สิไหลออกมาเป็นตัวหนอนเนาะรอแป๊บหนึ่ง ที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆอบไปเนาะพี่น้อง อุ้ย ครึ่งหนึ่งเนาะ ผึ้ง ตัวหนอนมัน แล้วตัวหนอนมันไหวมก เบิ่งโตผึ้งที่อบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ห้องเบิ่งแล้วก็ เขย่าเนาะเพราะว่าขี้ผึ้งมันติดอันนี้แล้วมัน ออกบ่ได้ไหม เสียเอา เป็น อยู่ล่างก็มีนี่แต่ว่าขี้ผึ้งเนาะเห็นไหม ขี้ผึ้งอยู่ล่างนี่ ขี้ผึ้งกระโตเดี๋ยวเอียงไว้ก่อน ถ้าไหลไปใส่กอกน้ำก็เอาขึ้นบ่ได้ เอาออกบ่ได้เนาะเอียงไว้ก่อน เนี่ยสิเอาผ้าท่าผึ้ง ว่าจะเป็นโตโต ผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงเด้อพี่น้อง โอ้ย ใส่ขาง ขี้ผึ้งติด อันถาดเนี่ย ล้างออกยากยากเด้อ แล้วรอแป๊บหนึ่งให้เพิ่นย่อยลงใส่ หวาน ปิดไปแป๊บนึง มาเบิ่งอีก โอ้ย ดีปัญญังพี่น้องเอ้ยเนาะต้นโคบโคบ ขี้ผึ้งเริ่มเปื่อยเนาะ โตเพิ่นก็อยู่โตไผโตมันอย่างนั้นนี่เนาะ บัดนี้ก็ เก็บไว้ฮอดปีหน้าพุ่นเนาะใส่แต่ว่าแช่ ตู้แช่แข็งไว้แหม นี่ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวละลาย เบิ่ง ไปเบิ่งเบิ่งยับกล่องมาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่เบิ่งโอ้เสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาหั่งไม้ใส่บัดนี้พี่น้อง เนี่ยเบิ่งดู ไหลโคบโคบลง แล้วเป็นดักแด้เนาะบัดนี้ ผึ้งดักแด้ ขี้ผึ้ง เนี่ย ปาดโถ แกงใส่หยังเจ้าของบ่กินหน่อไม้ก็สิหมกใส่อันนั้นตัวเป็นโตออกมา เดี๋ยวบัดนี้ เอาแผ่นใหม่ ห้างที่สอง กำลังอบ นี่ละจ้ะอบเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะแต่อันนี้ใหม่แน่จังหน่อยเนาะ ใหม่แน่ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้งามคักนี่ตัวนี้งามคัก นี่ ทรงใหม่กับใหม่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่าย